ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นางสุภาพร วิเศษศักดิ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโคกสูงหนองเสียวหนองขี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ประวัติส่วนตัว นางสุภาพร วิเศษศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุ สามสิบเจ็ด ปี คุณวุฒิทางการศึกษา ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนลานทรายพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโคกสูงหนองเสียวหนองขี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง อายุราชการ เก้า ปี รับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง การงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง พฤติกรรมและเหตุผลที่เสนอให้ได้รับการสรรหาและคัดเลือกในโครงการครูดีในดวงใจ จิตวิญญาณความเป็นครู หนึ่ง ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาต่อผู้เรียน ให้ความเป็นกันเองกับนักเรียน รับฟังปัญหาและให้ความช่วยเหลือนักเรียน สอง ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน แสดงกิริยาสุภาพต่อผู้เรียน ตรงต่อเวลา แสดงออกซึ่งนิสัยที่ดี ประหยัด ซื่อสัตย์ และอดออม สาม ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู ให้เกียรติยกย่องเพื่อนครูที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดโดยองค์กรวิชาชีพ สี่ ข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูและชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนครูและชุมชน จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ห้า ข้าพเจ้าเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตน เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ เข้ารับการอบรมสัมมนาตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่งทุกครั้ง สอง มีความตั้งใจและเต็มใจในการให้บริการกับผู้รับบริการ ช่วยเหลือและให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ จนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง เพื่อนร่วมงานและชุมชน สาม สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาองค์กรและพัฒนาวิชาชีพ สี่ มีความรู้ความสามารถในการออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ห้า มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หก มีการใช้และพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ เจ็ด มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ แปด มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้คำแนะนำ ป้องกันและแก้ไขปัญหา ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เก้า จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข และปลอดภัยของผู้เรียน สิบ มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน นำไปสังเคราะห์ หาแนวทางวิธีการเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตอนที่สาม การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน หนึ่ง ข้าพเจ้าใช้หลักคุณธรรมนิติธรรมในการปฏิบัติงาน สอง ข้าพเจ้าใช้หลักความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน สาม ข้าพเจ้าใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน สี่ ใช้หลักความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน มีการจัดทำโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ห้า ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการทำงาน เช่น โครงการออมทรัพย์ของนักเรียน ซึ่งข้าพเจ้าเองก็มีส่วนร่วมออมทรัพย์กับนักเรียนด้วย ตอนที่สี่ การประเมินผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละแปดสิบมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดี สอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านเกณฑ์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้เรียนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กรอนสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กรอนสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินครูดีในดวงใจทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำในการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ